สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า วันนี้มีเรื่องมาแนะนำเกี่ยวกับการ สั่นสายหรือการเลี้ยงเสียงหรือการนวดสาย ปกติการเล่นถ้าเราเล่นกดตัวโน้ตธรรมดาตัวเดียวเนี่ย sustain ก็จะยาวปกติการนวด เสียงหรือการสั่นสาย ก็จะเพิ่มอรรถรส ของตัวโน้ต ในเพลงแล้วเราเล่นในเพลงมันจะได้ฟังดูดีขึ้น การสั่นสาย ส่วนมากปกติในยุคก่อนนักดนตรีรุ่นเก่าเขาจะสั่นสายในลักษณะ ขึ้นลงเหมือนสปริงอะฮะแรงเหมือนสปริง แล้วก็ตาม timing ก็คือว่าเราเล่นเพลงความเร็วเพลง การสั่น เลี้ยงเสียงก็จะ balance พอดีกับ timing ของเพลง ยกตัวอย่าง อย่างเงี้ยเมื่อว่าเราเล่นตัวนี้ผมกด เงี้ยถ้าเราสั่นสายเราต้องสั่นสายขึ้นกับลงให้มัน balance กัน อย่างเงี้ย มันเหมือนจะเป็นหนัก curve ขึ้นลง เสียงปกติอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้พอเราเล่นเร็วก็ มันจะนิ่งมันจะไม่เพี้ยนเวลาเราดันเราก็ขยี้สาย อย่าดันขึ้นไปมากสูงเกิน แต่บางคนถ้าคล่องแล้วสามารถที่จะดันขึ้นสูงกว่านี้ก็ได้ อย่างนี้เราฝึกดันสายเลี้ยงเสียงนิ้วกลางด้วยฝึกทุกนิ้ว เพราะบางลูกลิก มันมีนิ้วนางสั่นสายบ้างนิ้วกลางนิ้วชี้บ้าง อย่างเงี้ย การสั่นสายเอกลักษณ์แต่ละคนสั่นสายไม่เหมือนกัน บางคนก็ สั่นในทาง แนวนอนเงี้ย ปกติแนวนอนเงี้ยส่วนมากจะเป็นลักษณะของพวกอะคูสติกนะเล่น แต่ก็มาเล่นกับแนวไฟฟ้าได้เช่นกัน เสียงก็จะยืด sustain ก็จะยาวแล้วก็มีฟังดูมีน้ำมีนวลมีน้ำหนักดูถ้าเราดีดเปล่าๆเป็นเงี้ย แต่ถ้าเราสั่นสาย นวดสาย มันก็จะฟังดูดีอีกไปอีกแบบ เงี้ย สั่นลักษณะดันเป็น curve ขึ้นลงขึ้นลง อย่างนี้เพื่อเรา2นิ้วช่วยดันในกรณีอีก รูปแบบหนึ่ง ความแรง ของการสั่นก็จะมากขึ้นแต่ต้องดันให้เลี้ยงเสียงให้มันนิ่ง เงี้ยอย่างนี้ก็จะฟังดูดีขึ้น อย่างนี้ก็ได้3นิ้วดัน แต่เบสิกของการเลี้ยงเสียงสั่นสายแบบนี้ก็เหมือนที่ผมบอกขึ้นลงให้นิ่งให้เท่ากันเหมือนเราเหมือนสปริง ดา ยุบตัวไปแล้วมันคืนตัวกลับมามันจะ balance กันพอดี เสียงมันจะไม่เพี้ยน ขึ้นอยู่กับ timing จะเร็วจะช้ามันก็จะการสั่นการเลี้ยงเสียงก็จะเร็วตามจังหวะของเพลง นี้มาพูดถึงในเล่นภาคอะคูสติกบ้าง แต่เราเล่น อะคูสติกการสั่นสายให้มันดูดี ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่ถ้าเราสั่นสายในแบบของกีต้าร์ไฟฟ้าสั่นได้ไหมก็ได้ครับ เงี้ย sound ที่ได้มันก็จะไม่เหมือนกันกับแบบเล่นเนี่ย ลักษณะของการเล่นอะคูสติกที่มันเราต้องการเน้นภาคอารมณ์ความไพเราะอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาจะเล่น สั่นเสียงประมาณนี้แนวนอน อย่างยกตัวอย่างเพลงนี้เธอในใจ เงี้ยแรงสั่น เงี้ย สั่นเลี้ยงเสียงประมาณนี้ จะไม่ได้เล่นลักษณะเหมือน ไฟฟ้า แต่ก็เล่นได้เป็นบางเพลง อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าความไพเราะเล่นอะคูสติกเป็นบางเพลงเพื่อความไพเราะแล้วจะเลี้ยงเสียงในแนวนอน อย่างเงี้ย ก็สั่น อย่างเงี้ย sound ที่ได้มันจะนวลแล้วก็แบบมีอารมณ์ ทำให้เราฟังดูดี แต่3นิ้วหรือนิ้วเดียวปกติเขาจะใช้นิ้วเดียวเล่น เทคนิควันนี้เกี่ยวกับการเลี้ยงเสียงนวดเสียง ไฟฟ้ากับอะคูสติก ลองปฏิบัติดู ง่ายๆครับ เพลงที่แบบพื้นๆเราอาจจะสร้างมิติให้มันฟังดูดีขึ้นได้ อย่าลืมเทคนิคนี้ของเพลง เนี่ยอะคูสติก ลองดูครับฝึกสั่นสายอย่างนี้แล้วมันจะเพราะ จะต่างกับไฟฟ้า สำเนียงคนละอย่างกันโอเคนะครับลองแยกแยะแล้วก็ฟังวิเคราะห์ดู เทคนิคดีๆจากสิงห์เฒ่าโอเคครับวันนี้